สงครามทหารของเล่นกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ขอกำลังใจจากคนดูกดไลค์ให้กับคลิป กดติดตามปุ่มสีแดงๆ และเปิดกระดิ่งสีทองเอาไว้ เวลาลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาด ตามมาด้วยหนอผู้โชคดีบนหน้าจอ ที่ตอบคำถามโดนใจ และนอนมัสคอตเลือกมาจากคลิปที่แล้ว ใครอยากเป็นน้องผู้โชคดีแบบนี้ ฟังคำถามจากนอนมัสคอตนอนมัสคอตในคลิปนี้ถามว่า ถ้าคนดูมีกองทัพทหารของเล่น คนดูอยากจะเอาพวกมันไปใช้ทำอะไร ดูคลิปนี้จบแล้ว ใครรู้แล้วว่าอยากจะเอามันไปทำอะไร ลงไปบอกนอนมัสคอตไปเมนใต้คลิปเลย จะเอาไปประกาศในคลิปถัดไป ฉันอยู่ที่ไหน
สวัสดีอีเวนสวัสดีอีไนท์และก็สวัสดีอีเพิร์ด นี่คือสนามหน้าบ้านของ เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ ดี อยู่ในบ้านตอนนี้กำลังหลับปุ๋ยอยู่
โอ้แล้วเรามาทำอะไรเนี่ย
ทำไมบ้านมันใหญ่จังอะ
ชะตาได้ลิขิตพวกแกให้มาทำหน้าที่บางอย่างในสวนหน้าบ้านของ เอ็กซ์ ดี
ทายาเหรอ
แล้วเรามาทำอะไรอะไถหญ้าเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่งานบ้าบอคอแตกนั่นแน่นอน
เราจะไม่ทำเหมือนมิสเตอร์บีนนะไอไอตอน episode อะไรวะที่มันเป็นโจรแล้วแล้วยายมันนายเอากรรไกรตัดสนามหญ้าหน้าบ้านนะ
จึ๊ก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 
แล้วกรรไกรแม่งทู่โคตรๆเลยเล็กเล็ก
จิ๋วอะส่วนหลังบ้านนี้เต็มไปด้วยสุสานของเล่นของ เอ็กซ์ ดี ที่ เอ็กซ์ ดี ไม่ยอมเล่นกับมันอีกต่อไปแล้ว เอ็กซ์ ดี จะชอบเอามาฝังหลังบ้าน
ฮะ ตุ๊กตาที่ไม่มีใครเล่นแล้วน่าสงสารจังเลย
ใจแล้วใจแล้ววันพระวันปล่อยผีจะทำให้ไอ้พวกของเล่นที่โกรธแค้นขึ้นมาเพื่อล้างแค้น เอ็กซ์ ดี
โอ้ my god
อูน่ากลัวจังเลยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราเหรอ
นี่จะมาช่วยเพื่อน เอ็กซ์ ดี สุดหล่อของแกหน่อยละ เอ็กซ์ ดี อยากต้องการความช่วยเหลือจากพวกแกโดยการเอาของเล่นที่ เอ็กซ์ ดี ยังเล่นอยู่เอามาปกป้องกับไอ้พวกของเล่นที่คิดจะทำร้าย เอ็กซ์ ดี ไงล่ะ
แล้วแล้วเราควรจะทำอะไรแล้วเราทำอะไรเราจะปกป้องยังไงอะ
ง่ายๆเลยพวกมันจะมาเป็นคลื่นและพวกแกจะต้องสร้างฐานทัพและใช้ของเล่นทหารจิ๋วไอ้พวกทหารจิ๋วทั้งหลายในการปกป้องและนี่ก็คือของเริ่มต้นที่ เอ็กซ์ ดี มันมีเตรียมมาให้คือกระดาษแปดลังและก็พลปืนโง่ๆหนึ่งคน
น้อยมากๆเลยอะแต่ว่าด้วยกำลังของพวกเราอีกสองคนเรามีสามคนน่าจะสู้ได้นะแล้วว่าเราควรจะเริ่มสร้างฐานทัพของเราได้แล้วนะ
นี่ไงสร้างแล้วดูสิ
อยู่บนที่สูงกว่า
มันเลย
นี่พวกพวกมันมากันแล้วทหารตายโหงที่
มันมาแล้ว
เอ็กซ์ ดี ไม่อยากเล่นด้วยแล้วนั่นไง
ยิงมันเลย
โอ้ว้าวว้าวยิงยิงมันเลยพวกมันทำอะไรอะ
มันพยายามหั่นกระดาษ
ตอนนี้ดูเหมือนว่าทหารของเล่นพยายามที่จะขึ้นไปหาพวกทหารของเล่นฝั่ง เอ็กซ์ ดี แต่ว่าดูเหมือนว่ามันอยู่สูงเกินไปเพราะมันเลยเริ่มจะทำลายกล่องกระดาษก่อนเฮ้ย
เฮ
เฮ้ยเฮ้ย้
ยเฮ้ยอย่าล่วงดิ
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
มันล่วง มันล่วงมันล่วงลงไปข้างล่าง
ยินดีด้วยพวกแกสามารถเอาชนะคลื่นแรกไปได้แล้ว
แต่เป็นที่เป็นคลื่นจริงๆเหรอ
มันมันมันแปลมันแปลเป็นคลื่น
ดูเชยมากเลย
พวกแกเห็นหรือเปล่าพวกแกจะได้รางวัลเป็นหมีกริซลี่ซึ่งเอาไปทำการเปิดกล่องสุ่มทหารออกมาได้
วู้
อู้ฉันลองเปิดนี่ก่อนเลยแล้วกันนะห้าห้าแบลห้ากิสลี
อาจจะได้ทหารปกติกับกระดาษ
โอ้ฉันได้แต่กล่องกระดาษกระดาษปกติคนหนึ่งเพื่อนๆจากทฤษฎีเราเห็นเมื่อกี้แล้วมันมีฟิสิกส์ของร่วงลงมาแปลว่าเราจะต้องสร้างที่เป็นบ้านจริงๆไม่ใช่เน้นความสูงเพราะว่ามันจะร่วงลงมาเราควรสร้างเป็นบังเกอร์ขนาดมหึมาป้องกันล้อมรอบทั้งสี่ทิศลงลอยลงลอยอย่าขวางอย่าขวางฉันจะให้พวกทหารอยู่ข้างบนนี้นี่ <laughs> จะจะเหลือไว้ทำไมอ่ะ ปีนให้หมด
หมดแล้ว
เข้ามาตรงนี้
ก็ปีนให้หมดดิ
หมดแล้ว
เนี่ยเอาขอบขอบออกอ่ะ
พวกเนี้ยเออเอาขอบออกมาวางเลย
ลังกระดาษเราหมดเราเลยจะต้องเอามุมออกเพื่อมาทดแทนสิ่งที่ขาดหายไปและนี่ก็คือบังเกอร์ของเราขั้นโฆษณาแป๊บเดียวตอนนี้ช่องเปิดระบบสมัครสมาชิก Membership แล้วเพียงเริ่มต้นแค่ยี่สิบบาทก็เป็นสมาชิกของช่อง owenkingdom ได้แล้วแค่ยี่สิบบาทนะยี่สิบบาทจริงๆราคาโคตรจะน่ารักใครสนใจไปสมัครเลย
นี่มันมาแล้วทหารยิง
โอ้โอ้โอ้สแปมตายอย่างไว
มันมาแล้ว
มาเลยจะมากี่มุมก็ได้ถ้าพวกนี้แข็งแกร่งยิงมัน
อ่อนแอชะมัดนี่เป็นทหารพวกชั้นเฉลยที่เอ็กดีไม่ต้องการมันเลยจะอ่อนแอมากๆ
เพราะเราเล่นในระดับความยากที่เป็นระดับง่ายไงล่ะ
มันมีปานกลางกับยากอ่ะ
เอายากๆเลย
อยากได้ยากกว่านี้เดี๋ยวได้เลยพวกเราซาดิสนะเราเอาปรับเป็นกลางแล้วกัน เรากำลังเอาลังกระดาษมาสร้างเป็นบังเกอร์ขึ้นมามาเอามุมออกแล้วปิดให้หมด
เราไม่มีอะไรดีกว่ากระดาษแล้วเหรอ
มันมีแต่ว่าเราต้องใช้เงินในการเอาไปซื้อกล่องที่มีราคาแพงกว่าเดิมระดับความยากนี่มากขึ้นแล้วทหารสู้ๆ
แล้วทำไมทหารมันไม่มีปืน
ได้ดิ
มันเป็นทหารพวกเฉลยอยู่ไอ้พวกนี้ของเล่นกากาของ เอ็กดี มันต้องมีทหารมีปืนติดตัวแน่
กากอะไรอย่างถึกเลยดูดิ
เฮ้ยมันถึกขึ้นมันใส่เกราะเฮ้ย
ว้
เออมันโคตรถึกเลย
มันมันมันพังกระดาษเข้ามาแล้วยัง
าว
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
ทันไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
ยิงมันสิมันมันกำลังจะฆ่าทหารของเรา เฮ้ยยิงมัน
อีกสองตัวเอง ตัวเดียวนี่ไง
ยิงยิง ยิงยิงยิง
เราต้องการเราต้องการทหารแข็งแกร่งกว่านี้ทำไมทำไมเราไม่ลองมาเล่นมุมแมปดูนะมุมมุมนี้แหละเพราะว่ามันมาตรงกลางใช่ไหมล่ะ
สวัสดี เราอยากรอซื้อกล่องสิบห้าวางเลย
ไม่ได้มันให้เล่นตรงนี้ <laughs> มันมีขีดมันมีเขตจำกัดของมันอยู่
ไอ้เส้นดำๆเนี่ย
ไม่นะ
แล้วเราก็เล่นตรงนี้ดิเออเนี่ยตรงเนี้ย
เออเราก็เล่นตรงนี้ไปเลยแกเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันพังเข้ามาก็ได้รวดเร็วขนาดไหนเราต้องวางให้มันหนาขึ้น
มันให้ให้วางวางกว้างๆให้มันครอบกลางๆกว้างๆได้ไหมมันจะได้แบบต้องตีเข้ามาไกลๆอ่ะมันจะได้มีเวลายิงอ่ะหันหน้าให้มันถูกทาง
เอา <laughs> หันหลัง
พวกมันมากันแล้ว
ศัตรูมีตั้งหมดกี่ตัวเนี่ยมันมีห้าตัวในสนามแล้วหกตัวแล้วเจ็ดตัวแล้ว
ห้าตัว โอ้มันงอกมาใกล้เลยด้วย
พวกมันเข้ามาเร็วเกินไป
เนี่ยแต่ทำไมตรงนี้โล่งเนี่ยบอกให้วางโอ้ย
ทหารเรากำลังตกอยู่ในอันตรายไม่นะ อย่านะ พวกเขาไม่รอดแน่เลยอ่ะไม่
จ้าอ่า
เมตตาพวกเขาด้วย
ดันดันดันมันออกดันมันออกดัน ดันมันดันมันดันมันให้มัน
ตัน
อย่า
เฮ้ย
นะนั่นไม่ใช่กิจของพระเจ้านะเหมือนพระเจ้าเขาพยายามเข้าแทรกแซงการรบ
ไม่ไม่ใช่อย่างเงี้ยแบบวางแบบเป็นแบบเป็นเหมือนเหมือนเหมือนวงแหวนเลยอะ
เราต้องการลังกระดาษมากกว่านี้ถ้ามันจะเยอะขนาดนั้นนี่ เราเน้นความหนารอบนี้
อันตรายพวกมันล้อมแล้ว
แทรกแซงกิจของพระเจ้ากิจของพระเจ้าคือปกป้องพวกมึงว้าย โอ้โอ ไม่นะฉันว่ามันยากเกินไปเว้ยทหารเรายังอ่อนแอมากเลยอะ
มันแอกเกินไป
เรา
ถ้างั้นเล่นแบบปกติก่อนก็ได้
เราควรไปเล่นปกติก่อนขอซื้อเพิ่มแล้วกันนะ อู้ชนะทหารปืนพกมาอีกตัวหนึ่งชนะจะผสมออกมาเป็นตัวใหม่ได้แล้วอะ
วางมั่วแล้วใช่ไหม
เฮ้ย
วางมั่วแล้วใช่ไหม
พวกเราล้างแค้นเอ็กดี นี่พวกแกบุกมาไม่ได้หรอกพวกแกอ่อนแอเกินไปมีแค่มีดสั้นๆงอๆพวกนี้มีปืนของเล่นสุดโปรดของเอ็กดี โอ้มันมาเป็นกองทัพซอมบี้เลย
โอ้สิบสองตัวโคตรเยอะ
ใช่เย้
แล้วคือเรียนเสียงเหรอผีเข้าเหรอ
เฟสซีเดโซ
ไม่นะเหลืออีก
โอ้โอตรงนี้
ตัวเอง
โอ้โอ
ไม่ต้องกลัวโอ๊ตโอ๊ตพยากรณ์ได้เลยว่ายังไงก็ชนะในศึกนี้
อ่อนแอชะมัดเลยอะถึงเวลาอัปเกรดพวกแกเป็นทหารที่แข็งแกร่งขึ้นหน่อยแหละผสมผสานจะได้อูซี่มาแล้วเอ้ยอีเพิร์ด
เอาเลย
ท่านประธานาธิบดี
น่าน่าทหารอะไรอะจ่าเหรอ <laughs> จ่าข้างนี่หวะนี่
ดูสิ
เรามีจ่าข้างหนึ่งคนกับสมุนจ่าข้างสองคนปืนจากไอ้พวกแก๊งแก๊งเด็กเกรียนข้างทางนี่หวะอูซี่สมุนเฮ้ยยิงมัน โอ้รัวมากรัวมาก
รัวทุกคนรัวเลย
นี่
เร็วมาก <laughs> ระยะเราไกลกว่าเยอะเลยอะดูซี่ระยะมันใกล้มากเลย
เอาไว้ยิงใกล้ๆแล้วมีตัวหลงอยู่เดินมาแล้ว
ใช่
มันมันมันมีรถถังมีเฮลิคอปเตอร์ไหมครับ
ไม่เอา
มันมันมันต้องมีดิรถจี๊ปอะ
มันมี minigun อะ
มีจรวด มีมี mortar ด้วย
พวกมันจะมากันสักกี่ตัวกันคืนนี้
พวกมันมากันแล้วพวกมันมีเป็นล้านเลย
ทุกๆอย่างกำลังบุกมาที่นี่เพื่อยึดสนามหน้าบ้านของ เอ็กซ์ ดี
มันกำลังบุกเข้ากรุงศรีแล้ว
นะมันเยอะจังว่ารอบนี้
ยี่สิบกว่าตัวได้มั้งเนี่ย
สี่สี่ต่อยี่สิบเหรอนี่มันสปาร์ต้าหรือเปล่าวะโอ้
ฐานฐานเราแข็งแรง
เฮ้ยมีตัวคิดร่อยเหรอเฮ้ยแต่มันต้องสี่โคตรเยอะเลยอะ
ถึงเวลาอัปเกรดไอ้พวกหนังสือพวกนี้แล้วผสานผสานผสานเราเปลี่ยนฐานให้แข็งแกร่งแล้วโดยการใช้หนังสือ ไม่พอ
ใช้หนังสือมากกว่านั้นเราจะไม่สามารถวางกระดาษได้
จอคล่องครบตรวจพบกองทัพทหารเลวที่เอ็กซ์ดีทอดทิ้งมาเป็นจำนวนล้านล้านตัวครับ
โอ้ย
โอ้โหจะมาสักกี่ตัวเนี่ยดูสิ
นี่เป็น
เฮ้ยขึ้นห้า
นี่มันคลื่นยักษ์มหาภัยแม่งเยอะมากเลยมันยังมากันอยู่เลยมันยังไม่หยุดเกินเลยนะ
โอ้ยี่สิบเอ็ดกว่าตัว
นี่เราต้องรอด
อะไรฐานเราแข็งแกร่ง
เราต้องรอดไปได้แน่นอนทุกคนไม่ต้องกลัว
โอ้
เแหวะ
หนังสือช่วยชีวิตถึงเวลาเปิดกล่องสุ่มแล้วอุ้ยขาดอีกนิดเดียวก็จะได้ตัว เอส เอ็ม จี คลื่นที่หกรายงานมาแล้วตอนนี้มันมีมากเกินไปวิธีการที่จะจัดการกับพวกมันคืออะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพิ่มไปหยุดเลยอ่ะเพิ่มไปหยุดเลยอ่ะ
เฮ้ยยี่สิบยี่สิบกว่าตัวเลยเหรอ ตอนนี้จากคลัง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
จาก จากคลังจากคลังจะรอดหรือไม่
โอ้ย
ไอ้มันทะลักเข้ามาแล้ว
โจเซฟอะ
สู้มันสู้มันอย่ากลัวมัน
โจเซฟ
เก่งกินนึงแต่โย
ฮ่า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 อ่อน
โอ้ติดหนังสือข้างนอกกัน
<laughs> ถึงมันจะมีจำนวนมากแต่ว่าสมองมันตื้อเกินไปนะมันยอมมันยอมที่จะตีกำแพงก่อนไม่ยอมมาตีคนนะทำการเปิดกล่องลังพื้นฐานแบะ และฉันก็ได้มาแล้วจากคลั่งอีกคนหนึ่งเรามีทอมมี่กันสองคนแล้วเราต้องการคอมมานโดเราต้องการแลมโบ้ตัวนั้น
ดูนี่สิ
จากข้างสามคนคลื่นที่เจ็ดรายงานมาแล้วโอ้พวกมันมาอีกแล้วจำนวนพวกมันมากมากตอนนี้พวกมันมีจำนวนมากแต่ว่าตอนนี้พวกมันมีอาวุธ
อะไรฮะ
อาวุธที่สารเออรายงานมามันคืออะไรอ่ะ
มันไม่มีอาวุธโว้ย มีแต่เกาะไอ้ให้ความเทพ
เฮ้ย ทำไมฉัน เฮ้ยทำไมฉัน
ไม่บางตัว บางตัวมันใส่หมวกเห็นป่ะ
ก็ใช่ไงเกาะมันคืออาวุธไหมอ่ะ
หมวกกัน
โอ้ ก็แค่ไอ้หมวกไอ้ไอ้ไอ้หมวกกระดาษก็โง่นี่เหรอดูบอกว่าอาวุธที่สารายงานมามันไม่ใช่อาวุธแต่มันคือกรอบบนหมวกมันโง่ๆนั่นซึ่งแน่นอนถ้าไม่ใช่ปืนก็ฆ่าพวกมันไม่ได้
เราใช้ปืนเหมือนเดิม
อย่าให้มันได้ใช้ sniper หรือ อาร์ พี จี
อ่าตัวกรอบพวกแกตายหมดแล้วก็เหลือแค่พวกโง่ๆเฮ้ เด็กฉันว่าเราควรเปลี่ยนกลยุทธ์ในการรับมือพวกมันนะนี่เราเปลี่ยนกลยุทธ์เราแบ่งป้อมเพิ่มเป็นอีกสองกลายเป็นสามโว้ มาปุ๊บมายี่สิบตัวเลย
โอ้โห
สามสิบแล้วนะ
โอ้โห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 อ่อนแอ
มันมาขอบขอบเยอะกว่านะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ฉันมีทหารสนับสนุนจากฝั่งของอีนายอยู่ พวกแกไม่มีวันฆ่าพวกมันได้หรอก เรียบร้อย อุ้ยง่ายจังเลยอะ รอบนี้เราเจอกับศัตรูตัวใหม่มันคืออะไรเฮ้ยอะไรอะ
เออ
นั่นอะไรอะ เฮ้ย
อะไรมา
มันมันเอาพวกสนามมา
เออนู่นเต็มเลยไม่ได้นะพวกเต็มเลย
มันมาพร้อมกับพวกสนามแล้วก็ท่าโพสใหม่
แล้วไง เฮ้ยแต่มันอึดมากเลยไอ้พวกพวกเนี่ย
เฮ้ย
มันแปลกเลย
มันขุดเร็วมากตัวเดียวมันขุดเร็วมาก
เอ้ยแต่ตัวเราตีแรงมากเลยอ่ะ สี่สิบห้าสิบสี่สิบห้าสิบแล้วนะ
โอ้ยิงเป็นเซตยิงเป็นเซตตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
แรงมาก
ดูเหมือนว่าพวกมันจะมีอาวุธใหม่แล้วมันเอาไว้ขุดเลย
โคตรอึดเลย
โอ้ไม่นะแกเห็นอาวุธใหม่มันหรือเปล่าพลั่วสนามเอามาทลายบังเกอร์ของเราแล้วมันพังเร็วมากเราต้องทำให้บังเกอร์เราแข็งแกร่งกว่าเดิมทำไมบังทำไมบังเกอร์ในคลิปนี้มันไม่เหมือนบังเกอร์เลยมันเหมือนเด็กโง่ๆเอาทรายมาก่อกัน
ปราสาททราย
เหมือนปราสาททรายมากกว่า
โอ้ย
เรียงแถวจะยื่นออกมาทำไมอะทำอะไรอะ
หัว
แกสร้างอะไรอะ
ไม่รู้จะวางไว้ไหนแล้ววางไว้นั่นแหละ
แล้วขอตั้งชื่อนี้ว่าอุเกวปาการ
อะไรนะอุกวยปากการ
มันมันซี่
มันเหมือนเต่าเต่าอุเกวปราการ
เด็กไอ้เนี่ย อุเกวอะไรขามันงอกมาเยอะจังวะ
เออ
เรามีทหารองครักษ์อยู่สามคนเลยนะเว้ยโอ้มาตัดขาอุเกวไปแล้ว
มันต้องผ่านช็อตกันไปก่อนไม่งั้นมันไม่งั้นมันเข้าไม่ได้เลย
มีฉันถูกฝังอยู่ไหน
ด้านล่าง ด้านล่างมีช็อตกันถูกฝังอยู่โฮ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 ยังมีขาเหลืออยู่ตั้งเยอะพวกแกไม่มีวันทำร้ายตัวข้างบนได้จนกว่าแกจะตัดขาทุกขาเว้ย
โห ตัวผู้ถึกมาก
โอ้
ทหารองครักษ์ถึงจะยิงเบาแต่ว่ามันยิงไกลไกลโอ้
โหได้กลับมาเยอะมากเลยอ่ะ
เฮ้ย อาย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 า
ดีเอาดีไม่ชอบเหรอ
ไม่เอาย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 า
เนี่ย
เอ็กดีพวกเราศรัทธาในแกเอ็กดี ฉันปกป้องสนามหน้าบ้านแกอยู่นะดูสิเอ็กดี
เอ้า
เอ็กซี ยันยันผิดพลาดยันใช้ไม่ได้ผลยันไม่สมบูรณ์ เอ็ก ดี ผิดพลาดกลายเป็น เอ็ก ซี ไม่ขลังมันไม่ขลังเอาละหมดกะของพวกเราแล้วถึงเวลากลับบ้านพวกเราแล้วเกมยังมีทหารอีกหลายตัวแล้วคนดูก็ไปลองเล่นกันดูได้ในลิงก์อยู่ใต้คลิปมันนะแต่คลิปนี้พวกเราคงต้องขอตัว ลาไปก่อนแล้วละหมดกะของเราแล้วนะทิ้งขี้กับดักระเบิดทิ้งกับดักระเบิดไว้ เอ็ก ดี เอ็กดี
นี่
เปิดประตูออกมาก้าวเท้ามาเหยียบแพะ
เอ้า
ลาก่อน เอ็ก ดี
ไปแล้วมุดรูหนีอ่ะ